ส่วนในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นตำรวจปราบปรามยาเสพติดเดินหน้าจับกุมเครือข่ายค้ายารายใหญ่อย่างต่อเนื่องนะครับจับได้ถึง 14 รายเป็นไอซ์กว่า 3,400 กิโลกรัมยาบ้า 20 ล้านเม็ดและทรัพย์สินกว่า 20 ล้านบาทครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พร้อมด้วยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมกันแถลงผลการสกัดกั้นยาเสพติด 14 คดีในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาจับเครือข่ายค้ายารายใหญ่ 14 รายเป็นผู้ต้องหา 49 คนยึดยาบ้ากว่า 20 ล้านเม็ดไอซ์กว่า 3,400 กิโลกรัมคีตามีน 309 กิโลกรัมยาอี 1,000 เม็ด ไฟว์ไฟว์ หรือว่ายาเสียสาวที่เรารู้จักกันนะครับ 1,500 เม็ด ยังสามารถยึดรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุได้ 27 คันและอายัดทรัพย์สินมูลค่ากว่า 20 ล้าน พลตำรวจเอกกิตติรัตน์บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายเน้นการปราบปรามผู้ค้ารายย่อยซึ่งมีผลกระทบโดยตรงกับประชาชนในชุมชน ปัจจุบันพบว่าแหล่งผลิตยาเสพติดอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ลำเลียงมาตามแนวชายแดนผ่านช่องทางธรรมชาติตามแนวแม่น้ำเข้าสู่พื้นที่ตอนบนของประเทศไทยเพื่อหาแหล่งพักยา พร้อมว่าจ้างคนในพื้นที่ให้ขนส่งของกลางไปยังที่หมาย ซึ่งการดำเนินการจับกุมผู้ที่รับสินค้าและขนส่งจะถูกดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ การปราบปรามยาเสพติดในห้วง 10 เดือนคือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปีที่แล้วปี 66 จนถึง 19 สิงหาคมที่ผ่านมาจับกุมขบวนการค้ายารายสำคัญได้ 1,229 คดีผู้ต้องหา 1,630 คนของกลางยาบ้ากว่า 353 ล้านเม็ดไอซ์กว่า 10,000 กิโลกรัมครับเฮโรอีน 548 กิโลกรัมและอายัดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบมูลค่ากว่า 4,000 ล้านบาทจะเห็นเลยว่ายาเสพติดในไทยระบาดหนักมากจริงๆครับ